ก จงจำแนกปรมัตถ์โดยพาละและปัณฑิต กับกัณหะและสุกกะ คำตอบคือ จำแนกปรมัตถ์ดังต่อไปนี้ มีดังนี้คือ อกุศลจิต 12 เจตสิก 27 เป็นพาละและกัณหะ อกุศลจิต 21 เจตสิก 38 เป็นปัณฑิตและสุกกะ ข ให้แสดงความต่างกันระหว่าง สีลสัมปทากับสีลวิสุทธิ และทิฏฐิสัมปทากับทิฏฐิวิสุทธิ คำตอบคือ ความต่างกันดังต่อไปนี้มีดังนี้คือ สีลสัมปทานั้น คือความบริบูรณ์แห่งศีลได้แก่ มหากุศลจิต 8 มหากริยาจิต 8 เจตสิก 38 ส่วนสีลวิสุทธินั้นคือความบริสุทธิ์เป็นพิเศษแห่งศีล ได้แก่ โลกุตตรจิต 8 เจตสิก 36 ทิฏฐิสัมปทานั้นคือความบริบูรณ์แห่งปัญญา ได้แก่ปัญญาเจตสิก คือสัมมาทิฏฐิ ส่วนทิฏฐิวิสุทธินั้นคือความบริสุทธิ์เป็นพิเศษแห่งความเห็น ได้แก่ปัญญาเจตสิกที่เป็นกัมมสกตาญาณ และวิปัสสนาญาณที่เรียกว่าสัจจานุโลมิกญาณ มัคคญาณ ผลญาณ